เดี๋ยวนี้พี่ดังนะพี่รู้ป่ะ
ดังเฮียดังทางที่ไม่ถูกกูไม่อยากดัง
เขาบอกว่ายิ่งดังมันจะได้มีคนปลอมเพจด้วย
ไอ้เฮียไปปลอมมาเละเทะเลยเพจไร้สาระชิบหายไอ้คนโอนตังก็ผมก็ไม่ได้ว่านะรู้ว่าอยากได้ อยากได้ก็เอาให้มันถูกหลักอนามัยไม่ได้ก็ปล่อยผ่านดิเราไปดูเพจปลอมนะแล้วโอนตังไปแล้วนะหลายคนนะ
ดูดิผู้ติดตามแม่ง 11,000
พี่ผมชื่ออะไรไก่เอซี ธนาคารกสิกรไทยไม่ใช่ธนาคาร UOB ไอคนโอนก็โลภกลัวไม่ได้พระ
อันนี้คือปลอมนะ
ฟังลงมาไม่ใช่กลัวไม่ได้พระเข้าใจป่ะ พี่โทรเช็คให้มันเรียบร้อยก่อนไม่ใช่เขา inbox เขาโอนกันเลยสุดท้ายเดี๋ยวไปแจ้งความกันก็ไม่ได้เงินคืน ไอ้เพจจริงเนี่ยเขามีคนตามเนี่ย 170,000 คนเนี่ย
ไม่ใช่เพจนะเป็น Facebook ส่วนตัว
เฟซบุ๊กเนี่ย 160,000 คน ไม่ใช่ไอ้ 17,000 18,000นั่นไม่ใช่ ไม่ได้เข้าไปดูหรือไง ติดตามผมจริงๆเป็น FC จริงๆต้องรู้ผมไม่ได้เปิดจองพระ ผมมีหน้าร้านอยู่ FC พลาซ่า ไม่ได้เปิดจองไอ้เหนือดวง2 3 4 5อะไรเนี่ยเข้าใจป่ะพระเขาดีอยู่อะผมเข้าใจอยากได้กันเข้าใจแต่ว่ามีเหตุผลหน่อยไม่มีเหตุผลกันเลยอยากได้อย่างเดียวโอนตังพอเวลานั้นมันไม่ได้ก็ไปโทษเขาว่าเพจ ไม่รู้อ่ะคนอยากได้อยากได้อย่างเดียวไม่เอาเลยไม่รู้เลยใช่หรือไม่ใช่กูอยากโอนโอนไปสุดท้ายไม่ได้ของเป็นไงปัญหาเกิด ไปโอนแล้วก็โอนไม่ได้ก็ต้องไปแจ้งความเอาแจ้งความเนี่ยคราวนี้เป็นปัญหาตามตำรวจไม่ตามให้ไปบ่นเขาอีก เข้าใจป่ะ เอาสติตั้งสติช้าๆนะครับ
ตรวจสอบให้ดีๆครับ
ตรวจสอบไปชัดเจนผมนะครับ ชื่อไก่ SC นะครับบัญชีวินัยดอกเข็มกสิกรไทยเท่านั้นนะครับไม่มี UOB นะครับนั่นคือมิจฉาชีพเพราะฉะนั้นคุณอยากให้เงินมิจฉาชีพคุณสนับสนุนเขาเพจแม่งผมมีคนกดไลค์เป็นร้อยเองเนี่ยผมโพสต์ไปมีคนกดไลค์เป็นร้อยแต่ในเพจคนกดไลค์เป็นพันปัญญาอ่อนมากเอาจริงๆ ไอ้เหี้ยตัวจริงแม่งมีคนกดไลค์แค่เป็นร้อยอ่ะมึงไปดูเพจปลอมแม่งโอ้โหกดไลค์กันเป็นพันเลยกูตกใจเลยโหมึงขนาดนี้เลยเนี่ย
ก็เพจจริงเขาไม่เปิดจอง
ไอ้คนที่เริ่มทำเพจนะทำเพจปลอมแล้วมึงทำเก่งขนาดนี้ มึงมาเป็นลูกน้องกูดีกว่าเดี๋ยวกูให้เงินเดือนมึงไม่ต้องไปโกงใครเขาไม่ต้องติดคุกด้วยเข้าใจเปล่า และคนที่จะโอนตังอ่ะก็เช็คให้มันถูกเช็คให้มันรู้เรื่องก่อนว่าใครคือใคร ไม่ใช่อาจจะโอนจะเอาอย่างเดียวเลยกลัวไม่ได้ของสุดท้ายไม่ได้เป็นไงไปแจ้งความมันวุ่นวายคราวนี้มึงเอาเหอะนะครับฝากไว้เนี่ยที่พูดในความหวังดีนั้นเลย เพราะว่ามีหลายคนโทรหาผมพี่ไก่เพจพี่แม่งเป็นเพจปลอมนู่นนี่นั่นเพจจริงมีอยู่ที่ขนส่งสายใหม่เนี่ยร้านอยู่นี่เลยขนส่งสายใหม่ชั้น2นะครับแล้วก็ชื่อจะโอนเอาให้มันตรงก่อนยังไม่ตรงเลยโอนระเบิดระเบ้อหมด กลัวไม่ได้ของกันไง